นางไมกี้ปณิธานแมทพิรณีพี่ลินคาทาสวีดไม่พักขวงคู่กันมาดูทำเลบบบอปลากระพงแต่ยังไม่ทันเปิดไลฟ์ก็เจอแรงประทะจากมาดามเคสพี่มาชาที่รู้พิกัดรีบปักหมุดพุ่งมาตามตัวลูกชายกลับบ้านพี่ชาปล่อยพลังลบรวบตึงโกรธจัดน้อยใจรับไม่ได้ยื้อยุดชุดกระชากกันสุดแรงทำคู่รักแมทไมกี้ตกบอปบลากระพงเบื้องหลังไมกี้ร้องจากเพราะน้มเข้าปากเข้มปีแต่แมทจิตแข็งปัดพี่มาชาจนร้องไห้ห้ามพลาดในหวานรักต้องห้ามค่ะ นี่ยังนีนี่ย,ยังไม่หนุดเลยนะเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะลองให้เสร็จเมื่อกี้ยังเสียงคือคอยู่เลยเนี่ยเขาทำเราเจ็บหลายเรื่องเหลือเกินลูกชายก็ไม่เชื่อเราเลยทั้งที่เราก็รักเขามากอะไรใจผมอะก็รักแม่แหละแต่ว่าการตัดสินใจของคาถาก็ยากเหมือนกันครับที่จะเลือกฝั่งระหว่างแบบอยู่กับแม่หรือเราจะอยู่กับพี่ลินแล้วก็ช่วยชาวบ้านต่อไปอะไรเงี้ยแต่กก็ยืนดูเฉยๆค่ะแกงพิชชาไปเรื่อยๆบ่อปากกระพงของแท้ น้ำเค็มๆนิดนึงเพราะว่าชิมมาแล้วหลังจากที่รู้ความจริงเนอะ <laughs> ก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้ตลอดก็คือไฟกันตลอดค่ะติดตามซีนนี้ด้วยครับผมเพราะว่าก็เป็นซีนใหญ่ของเรื่องนี้เหมือนกันครับ